จิตวิทยาทำให้แฟนลดสถานะ ต้องคลานกลับมา สาเหตุของคนที่ไม่ work สวยก็ยังโดนทิ้งรวยก็ยังโดนทิ้งเก่งก็ยังโดนทิ้งหล่อก็ยังโดนทิ้งเก่งหล่อสวยรวยดีดังมีครบทุกอย่าง ก็ยังโดนทิ้ง เป็นเพราะคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับหลายคนคิดว่าคุณค่ามันก็คือภายนอก หรือบางคนคิดว่าคุณค่ามันก็คือภายในนะครับ การคิดบวกการเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครูคมบอกว่าไม่ใช่ครับ ต้องประกอบด้วยสองส่วนครับ ที่จะดึงดูดคนเข้ามาครับหนึ่งครับ mindset ครับ บางคนบุคลิกภายนอกดีหมด แต่ mindset ไม่ใช่ วิธีคิดไม่ใช่ เพราะเนี่ยวิธีการเปลี่ยน mindset ของคุณเนี่ยมันต้องเปลี่ยนที่จุดนี้ครับ B คุณมีความเชื่อต่อตัวเองว่าอย่างไร ฉะนั้นเนี่ยครับ คุณเลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมครับ เป็นอะไรครับ เป็นความรักเนี่ยไล่ล่าฉันครับ คุณต้องเปลี่ยนโปรแกรมให้จิตใต้สำนึกครับ คุณต้องบอกว่าความรักนี่มันไล่ล่าฉัน คุณเชื่อไหมครับ พอคุณเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ วิธีคิดของคุณของคุณมันจะเปลี่ยนไป ความเชื่อของคุณมันจะเปลี่ยนไป อันที่สองคือ skill set ครับ คุณ action อะไรหนึ่ง being ของคุณคุณเชื่อว่าอะไร นั่นคือจิตใต้สำนึกจะทำให้ชีวิตของคุณมันคงเส้นคงวาถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนรวย คุณใช้เงินยังไงก็ตามแต่ คุณจะพบโอกาสในการทำให้เงินมันเข้ามาหาคุณได้ตลอด เพราะจิตใต้สำนึกจะมันจะมีระบบ อาร์ เอ เอส อันนี้อธิบายลึกเกินไป มันคือ Reticular Activating System ของสมองคุณเอง หมายความว่าเมื่อ being ของคุณเนี่ย คุณมีโปรแกรมแบบดีๆ บวกกับ สอง ครับ คุณ action ครับ how to แบบดีๆ how to ที่ถูกต้องครับ มันจะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับ ถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า ห้าร้อย ประโยค พูดให้แฟนคลั่งรักครับ ราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับจาก สี่พันเก้าร้อย ครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ สาม ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ